สวัสดีครับวันนี้มันมีกิจกรรมใหม่นะอันนี้ผมก็ไม่รู้กันว่าเล่นยังไงก่อนอื่นก็คือ จะทำกิจกรรมได้นี่ต้องมาเดิน quest กันนะไอ้ quest ตรงเนี้ยตัวใส่แว่นดำเนี่ย เดี๋ยวลองเลยลองเล่นเล่นกันเลยนะว่าเป็นยังไง ผมไปอ่านคร่าวๆก็ยังงงนะมันเล่นยังไงวะไอ้กิจเนี่ย ก็เลยลองเลย ลองไปเลย เป็นนกกับนกสงของวะเนี่ย เดี๋ยวดูกันต่อไปนะ นี้ อ๋อให้บินหา ก็เดินตาม quest ไปไปจุดสีฟ้า คงไม่มีอะไรมากมั้ง มันจะมีแค่นี้เหรอวะเนี่ย เดี๋ยวลองดูกันไปนะ เก็บได้อันหนึ่งแล้ว นี่เราสู้มอนใช่ไหมเนี่ย หรือยังไงวะเนี่ย มันเป็นเหนือมันใช่ไหม น่าจะอย่างนั้นหรือเปล่า แบบเขาด้านหลังมันนะ เก็บไม่ออกเก็บได้แล้ว เอาไม่ได้เว้ย โอเค ผมว่านี่ยังเป็นแค่ quest นะคงไม่ใช่นะเราไม่ใช่ตัวกิจกรรมหรอกเพราะกิจกรรมมันมีแต้มอ่ะ เก็บแต้มเป็นหมื่นอะไรเงี้ยคงไม่ใช่นะ นี่แค่เดินเดิน quest ก่อน โอเคครบแล้วไปส่ง quest นะ เอาได้กล่องเลยเว้ย เปิดกล่อง หลอกบัวแมงเพลินน้ำแข็ง อ่ะเรื่องไงตอนนี้ เสร็จแล้ว ส่งมอบครับ ผมว่าเป็นแค่ quest มั้งคงไม่ใช่กิจกรรมแบบที่บอกนะ ทำ quest ก่อน เดี๋ยวผมก็ตอบมุกๆไปก่อนเลยนะ นี้จบแล้ว หรือไม่ อ่ะโอเคอันนี้ก็คือคงเป็นอย่างนั้นจริงแหละครับก็คือ เดิน quest เพื่อเพื่อเปิดกิจกรรมก่อนนะ ฟังกันเราเรื่อง โมเดลตัวเอก เออเป็น ตัวละครเรามีสองตัวใช่ป่ะใช้ได้แค่สองตัวใช่ไหมเนี่ย มีฮิเมโกะกับ เฮอร์ต้านะ ก็ต้องเป็น ก็ต้องเป็นจาก skill นะ หรือต่อเนื่องต่อเนื่องให้ ไอ้ไอ้เฮอร์ต้าปั่นรัวนะไฟไปก่อน อันนี้อันที่สอง เรียง action จากปล่อยทำให้ตาย เอา เอาจากเธอไวก่อนแล้วกันลองดูเป็นยังไง เออแล้วไงต่อเนี่ย ครับ จัดทีม ยังไงเนี่ย อ๋อ โอเค เพื่อเข้าทีมนะ เอาจัดทีมบน ฮีกตัวนึงแล้วกัน ลองเลยครับ ไอ้ตีบอลหรือว่าอะไรไงเนี่ย เออจำกัดจำนวนรอบ ถ้ารอบหมดจุดศัตรูประกอบอย่างต่อเนื่อง อ๋อยิ่งก็จะศัตรูได้มากคือก็ได้คะแนนสูงขึ้นนะ โอเค
何見てるの？
ไปลุยครับ
くるりん。
ปั่นตายแล้ว
私が誰だかこんな大きなダイヤモンドあげるね。
นี่คือผมเล่นครั้งแรกจริงนะครับ ไอ้กิจกรรมมาก็เอาเลย ไม่ได้อ่านไม่ได้หรืออ่านแหละแต่ไม่รู้ทำยังไงไง หมุนรัวๆครับพี่ก็ ตีหมูตีหมูได้แต้มเยอะขึ้นนะมันที่มันบอกครับ
みたいなものよ。
ตีหมูได้แต้มเยอะขึ้น
まだ分かってない。人間は
คะแนนอยู่ตรงขวานะเห็นไหมตรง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 ขวาครับขวาเนี่ย คะแนนลงด้าน ล่าสุดน่าจะหมื่นหนึ่งมั้งไอ้ที่ผมอ่านผ่านเมื่อกี้เนี่ย
うん。
期待しちゃってお客様を裏切れと。追加料金ですよ。
くるくる。
อ่ะเอต้าปันเอเฮอร์ต้าหรือเอต้าปันมันรัว ไอหมูทูโมเออ
それじゃあダメだよ。はっと。私が誰だかこんな大きなダイヤモンド
กำลังเสริมมันจะมาเรื่อยๆให้มอนตายปุ๊บ มอนจะเติมมาเลย
あげるね。
แต่ไม่รู้กันว่าจะยังไงอะเหมือนจะว่ามันมีจำกัดจำนวนมอนไหม หรือมีเรื่อยๆจนกว่าเราตีไม่ตายอะไรอย่างเงี้ยนี่ผมไม่ทราบจริงๆนะ ลองเล่นไปเลยเนี่ยลองเล่นไปพร้อมกันเลยครับ
楽しめるといいのですが。
ไอ้หมูสามมือไอ้สองมือผ่าแล้ว แต่ไม่น่าฮิวเลยฮิวไม่ได้ใช้เลยเนี่ย
お注射の時間よ。
เดี๋ยวมาแล้วเอามาแล้วก็ไม่เป็นไรฮะ เน้นรายจุดอ่อนนะให้ให้ฮิมิโกะปันรัวๆกับเออต้านะ เอ้ยมันจะหนีแล้วหมูหมูจะหนีแล้ว
私が誰だか知ってこんな大きなダイヤモンドあげるね。くるりん。
感謝してね。
まだ分かってない。人間は星空を掌握する
มันเหมือนจะไม่เพิ่มนะหรือเปล่า
私もよ。
ไม่เพิ่มนะครับ น่าจะหมดน่าจะมีแบบจำกัดมอนจำกัดจำนวนนะ
新しい商売です
หรือว่าสุดท้ายจะเจอตีตายไหม
くるくる
期待しちゃってお客様を裏切れと。追加料金ですよ。
おやすみ。
はっと、私が誰だこんな大きなダイヤモンドあげるね。
ใช้รูไปเลยครับ ใช้ใช้รูไปเลย ตุ่ม ก็มีมีต่ออีกเวรกรรม อ๋อนี่ตรงตรง turn ครับเห็นไหมตรงซ้ายมือเห็นไหมครับเหลือหนึ่ง turn ก็คือถ้าหมดปุ๊บก็คือหมดเลย
楽しめるといいのですが。
ผมคิดว่านะมอนน่าจะมีเกิดเรื่อยๆครับ จนกว่าเธอจะหมดอ่ะ มันถึงจะจบเกมให้
逃がさないわ。
แน่ใจอย่างนั้นนะก็ติดผมว่าตามตามนั้นนะคิดว่านะ
まだ分かってない。人間
เราเล่นไปเรื่อยๆครับ
を掌握する欲望。
ลองดูซิว่าจะได้กี่แต้ม
私もよ。逃がさないわ。
อ่านปันรัว
私が誰だこんな大きなダイヤモンドあげるね。
ไปดิยูเคอร์ต้าอะไรแล้วกัน รัวอยู่ตัวเดียวเลย
ために用意したのよ。逃がさないわ。
くるりん。
楽しめるといいのです。
何見てるの？はっと。
เออสุดท้ายแต้มหมด เวรกรรมไม่ทันลืมดู เธอนั้นคิวได้ยังก็ใช้อันตีแล้วครับ
こいつ。
ตีแรงกันเว้ย
何の気持ちよ。
ครึ่งหลอดเลยเมื่อกี้ได้ตีแชมพูผมอะ
借りができましたね。
おやすみ。平気よ。
โอเคครับก็จบไปแล้วนะ สรุปก็คือนี่ มอนอาจจะมาเรื่อยๆครับ แล้วก็เธอจะหมดอะตรงดูตรงตรงซ้ายมุมซ้ายอ่ะ ก็คือหมดตรงไหนก็ได้แต้มเท่านั้นครับมอนมาเรื่อยๆ อ่านี่จบแล้วนะได้แรงเอสนะครับสี่หมื่นเจ็ด เออรางวัลจำกัดเวลา ดูรางวัลนะเดี๋ยวดูรางวัล อ๋อต้องโหสี่หมื่นสี่หมื่นเจ็ดจะไม่พอว่ะ คืออันนี้ข้างล่างข้างล่างเนี่ยขอแค่อย่างละหนึ่งหนึ่งหมื่น ทุกอันตอนน่ะก็ได้ของอันนี้ครับ แท็กออฟดิจินี่นะขอแค่อย่างต่ำหนึ่งหมื่นแต่ถ้าจะเอารางวัลนะ ผมทุกอันคือยังต่ำห้าหมื่นนะต้องเล่นอีกนะ รับรางวัลครับ โอเคกิจกรรมนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะก็ลองเล่นกันดูนะครับสวัสดีครับ